เอาล่ะตอนนี้บรรยากาศการเปิดเทอมวันนี้วันแรกนะครับ
ครับ
สิบเจ็ด พฤษภาคม บรรยากาศหน้าโรงเรียนจะเป็นอย่างไรเด็กนักเรียนไปถึงโรงเรียนแล้วหรือยังนะครับแล้วพ่อแม่เนี่ยไปส่งกันแค่ไหนอย่างไรการจราจร
อืม ครับ
ซึ่งเรากำลังเป็นกังวลอย่างมากเนี่ยว่าวันนี้การจราจรจะติดขัดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปลงพื้นที่นิดนึงครับเพราะว่าผู้สื่อ
ใช่ ค่ะ
อืม
ข่าวของเราเนี่ยไปตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ
ครับ
ไปตั้งแต่หกโมงเช้าไปดูบรรยากาศเก็บภาพมาให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพกันสดๆนะครับคุณภัทรพิชาราชรินทร์ครับผู้สื่อข่าว Mono ยี่สิบเก้า ของเราครับไปเกาะติดที่หน้าโรงเรียนวัดราชบพิธที่เขตพระนครนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
ค่ะตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่โรงเรียนวัดราชบพิธนะคะกับบรรยากาศการเปิดเทอมวันแรกค่ะซึ่งทางโรงเรียนนะคะก็ได้มีการวางเตรียมความพร้อมนะคะในเรื่องของการเรียนการสอนรวมถึงการวางมาตรการดูแลความปลอดภัยนักเรียนในเรื่องของโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดด้วยค่ะ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเข้าสู่ช่วงเปิดเทอมวันแรกนะคะทีมข่าว Mono ยี่สิบเก้า นะคะสำรวจบรรยากาศที่โรงเรียนวัดราชบพิธพบว่ามีเด็กนักเรียนนะคะเดินทางมาโรงเรียนกันตั้งแต่เช้าตรู่ค่ะบางคนนะคะก็เดินทางมาเองขณะที่บางคนก็มีผู้ปกครองมาส่งค่ะซึ่งแต่ละคนนะคะต่างก็ตระหนักถึงความปลอดภัยในการป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะก็ได้มีการป้องกันตัวเองอย่างดีโดยจะมีการสวมใส่หน้ากากอนามัยค่ะเว้นระยะห่างในการเดินหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆจากการสอบถามนะคะเด็กนักเรียนส่วนใหญ่บอกว่ามีความรู้สึกตื่นเต้นที่ได้กลับมาเรียนที่โรงเรียนอีกครั้งหลังจากที่ต้องเรียนออนไลน์ไปเป็นเวลานานค่ะซึ่งบางคนยอมรับนะคะว่ายังมีความกังวลในเรื่องสถานการณ์โควิด สิบเก้า อยู่แต่ว่าก็ต้องป้องกันตัวเองอย่างรัดกุมอย่างเช่นการสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาการพกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือเป็นต้นค่ะแล้วก็นักเรียนบางคนนะคะก็ได้มีการเตรียมอาหารกลางวันมารับประทานเองจากที่บ้านด้วยเพื่อจะได้ไม่ต้องใช้พาหนะยะ พาหนะนะคะร่วมกับผู้อื่นค่ะ ในด้านของผู้ปกครองนะคะก็ยอมรับว่ามีความกังวลในเรื่องของโควิดอยู่บ้างค่ะแต่ว่าเป็นห่วงเรื่องของผลการเรียนของลูกมากกว่าเพราะว่ามองว่าการเรียนที่โรงเรียนน่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่าจึงอยากให้ลูกลูกนะคะเข้าเรียนที่โรงเรียนค่ะโดยส่วนตัวนะคะลูกก็ได้ฉีดวัคซีนครบแล้วจึงไม่ห่วงอะไรมากแล้วก็ได้เน้นย้ำในเรื่องของการปฏิบัติตัวดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดค่ะ ขณะที่มาตรการของโรงเรียนนะคะก็ได้มีการตั้งจุดคัดกรองเอาไว้ตั้งแต่บริเวณทางเข้าโรงเรียนค่ะมีการตรวจวัดอุณหภูมิกดเจลแอลกอฮอล์ล้างมือแล้วก็ต้องมีผลการตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้าภายในพื้นที่โรงเรียนด้วยซึ่งหากพบว่านักเรียนคนไหนนะคะอุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาโรงเรียนก็จะแยกตัวนักเรียนออกจากผู้อื่นและก็ทำการตรวจหาเชื้อค่ะหากพบว่ามีการติดเชื้อนะคะก็จะส่งตัวไปรักษาต่อไปค่ะรวมถึงนะคะทางโรงเรียนนะคะยังมีการให้เว้นระยะห่างในการทำกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียนด้วยโดยจะเน้นในเรื่องของกิจกรรมการรวมกลุ่มให้น้อยที่สุดค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีการแบ่งการเรียนการสอนโดยจะสลับวันให้นักเรียน มัธยมต้นแล้วก็มัธยมปลายนะคะมาเรียนคนละสัปดาห์ค่ะเพื่อลดปริมาณคนส่วนนักเรียนที่ไม่ได้มาโรงเรียนนะคะที่โรงเรียนก็จะให้เรียนทางออนไลน์แทนค่ะอีกทั้งนะคะยังมีการหมั่นทำความสะอาดฆ่าเชื้อพื้นที่ต่างๆภายในโรงเรียนตลอดเวลาด้วยแล้วก็เน้นย้ำให้นักเรียนทุกคนนะคะในเรื่องของการปฏิบัติตัวเมื่ออยู่ภายในโรงเรียนแล้วก็จะมีการสุ่มตรวจหาเชื้อทุกสัปดาห์ด้วยหากพบว่าพบเชื้อนะคะก็จะให้หยุดเรียนไปก่อนนอกจากนี้ยังมีการจัดเวลาพักเที่ยงของแต่ละชั้นเรียนให้เหลื่อมเวลากันนะคะโดยจะแบ่งเวลาพักเที่ยงตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีแล้วก็ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีไปจนถึง สิบสามนาฬิกาค่ะ ส่วนในเรื่องของการจราจรนะคะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็จิตอาสาค่ะคอยจัดการจราจรบริเวณหน้าโรงเรียนให้เป็นไป ตามระเบียบเรียบร้อยนะคะโดยภาพรวมการจราจรวันนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีการติดขัดใดๆค่ะ ด้านกรุงเทพมหานครนะคะก็ได้มีการสั่งการให้ทุกโรงเรียนค่ะจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์เพื่อทำความสะอาดอาคารเรียนอาคารบริการโรงอาหารห้องน้ำอย่างสม่ำเสมอด้วยให้มีการล้างมือด้วยสบู่เจลแอลกอฮอล์หรือว่าน้ำยาฆ่าเชื้อโรคจัดการอนามัยสิ่งแวดล้อมสนามเด็กเล่นลานอเนกประสงค์และบริเวณโดยรอบโรงเรียนให้สะอาดปลอดภัยและอยู่ในสภาพพร้อมใช้อยู่เสมอค่ะจัดให้มีจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิก่อนเข้าภายในโรงเรียนแล้วก็จัดให้มีสถานที่แยกกักตัวในโรงเรียนด้วย สำหรับการรองรับการดูแลรักษาเบื้องต้นกรณีที่พบนักเรียนข้าราชการครูและก็บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปฏิบัติงานโรงเรียนนะคะที่เข้าข่ายเป็นผู้ติดเชื้อนะคะ โรงเรียนนะคะจะต้องทำการประเมินตัวเองผ่านระบบไทยสต็อปโควิดพลัสของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะตลอดจนควบคุมการเดินทางไปกลับของนักเรียนให้มีความปลอดภัยมีการเฝ้าระวังอย่างเหมาะสมมีการตรวจ เอ ที เค เมื่อมีความเสี่ยงหรือว่ามีอาการนะคะให้มีการเว้นระยะห่างระหว่างนักเรียนในห้องเรียนไม่น้อยกว่าหนึ่งเมตรมีการเว้นระยะห่างระหว่างทางเดินหรือในขณะที่ทำกิจกรรมในโรงเรียนการย้ายห้องเรียนการเหลื่อมเวลาเรียนหรือว่าเวลาพักรับประทานอาหารค่ะทั้งนี้นะคะกรณีพบนักเรียนครูและบุคลากรเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะคะหากยังไม่ได้รับวัคซีน ให้กักตัวเป็นเวลาห้าวันค่ะแล้วก็เฝ้าระวังอาการอีกห้าวันแต่หากเป็นผู้ได้รับวัคซีนครบโดสแล้วหากไม่มีอาการควรพิจารณาให้ไปเรียนได้แต่หากมีอาการนะคะให้ตรวจคัดกรองหาเชื้อด้วย เอ ที เค ทันทีส่วนในกรณีที่นักเรียนครูและบุคลากรในโรงเรียนนะคะเป็นผู้ติดเชื้อยืนยันให้ปิดห้องเรียนที่พบผู้ติดเชื้อไม่น้อยกว่าสองชั่วโมงเพื่อทำความสะอาดตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะคะแล้วก็ให้เปิดใช้ห้องเรียนได้ตามปกติค่ะ ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือบรรยากาศของการเปิดเทอมวันแรกในเช้าวันนี้ค่ะช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ
นะครับคุณภัทรพิชาครับ เนี่ยไปตั้งแต่เช้าเลยนะครับไปดู
ค่ะ
ครับ
บรรยากาศตั้งแต่หกโมงไล่มาถึงเจ็ดโมงเช้าเป็นยังไงบ้างนะครับคุณผู้ชมได้ติดตามกันก่อนที่จะออกจากบ้านแล้วกัน
อืม
ค่ะ
ครับนะ
ครับ
อืม
ค่อยๆค่อยๆคึกคักมากขึ้นเปิดเทอมวันแรก
ค่ะ
onsite แบบเต็มรูปแบบ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
หลังจากที่เรียนแบบ
สองปีมั้ง
ออนไลน์มาสองปี
สองป
อ๋
ี
นะ
อสองปี
เด็กเริ่มสโลสเลบางคนไม่เคยเจอเพื่อนแบบหน้าเป็นๆเลยนะ
ครับ
เพราะว่าเข้าไปตอนมหนึ่งแล้วก็โควิดพอดี
ย้ายโรงเรียนใช่ไหม
อืม
อืม
มหนึ่งมสองเนี่ยเพิ่งมาเจอเพื่อนตอนมสามนี่แหละ
ค่ะ
ครับนะแต่ก็วันนี้เนี่ยที่โรงเรียนวัดราชบพิธเนี่ยก็จะมีทางสาธารณสุขลงพื้นที่ไปนะ
นะครับ
ค่ะ
ฮะก็จะไปมีการตรวจสอบเรื่องของมาตรการต่างๆแล้วก็อย่างที่เราได้ฟังจากคุณพัฒพิชาคือ
ครับ
ค่ะ
มาตรการก็เข้มงวดนะครับทั้งสาธารณสุขทั้งศึกษาธิการที่มีการวางมาตรการร่วมกันการสวมหน้ากากอนามัยการเว้นระยะห่างนี่เราเห็นชัดเจนอย่างเวลาพักเขาก็เหลื่อมเวลากัน
ค่ะ
และที่สำคัญตอนนี้ถ้าใครติดโควิดเนี่ยเขาไม่ได้ปิดทั้งห้องไม่ได้ปิดทั้งโรงเรียนแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นรายบุคคลเหมือนเป็นหวัดเนี่ยแหละครับ
อืมนะ
แล้วก็ไปรักษาตัวใครที่อุณหภูมิสูงก็ให้กลับบ้านก่อนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ